สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแคววันนี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบสามประจำวันที่สามสิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้มาเปิดในราคาสามร้อยบาททุกรายการสององค์ห้าร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน ปิดสี่องค์แถมให้อีกหนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ดหนึ่งสี่หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับพี่วันนี้นะครับสามร้อยบาททุกรายการนะครับสององค์ห้าร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน ปิดสี่องค์แถมให้อีกหนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะครับวันนี้ได้ชุดพระหล่อโบราณนะครับพี่ทั้งทราบที่และไม่ทราบที่หลายรายการเลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับบอกหมายเลขบอก อี พี ผมด้วยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับรายการต่อไปรายการที่สองนะครับเป็นพระยอดธง บอก อี พี ผมด้วยนะครับพี่เพื่อง่ายต่อการค้นหานะครับบางทีพี่ทักมาบอกสืบพงสนใจหมายเลขเนี้ยจำ อี พี ไม่ได้โอ้โหผมก็ งงเลยนะพี่นะเจอแบบนี้รายการต่อไปรายการที่สามนะครับยอดธงอีกหนึ่งองค์ วันนี้ได้พระหล่อโบราณนะครับพี่ชุดหล่อโบราณนะครับนี่ครับ พี่วิท่านใดสายพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ทั้งทราบที่และไม่ทราบที่นี่ทักมาได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่สี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกัน เหรียญหล่อหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับรายการที่ห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่หกนะครับเป็นพระกุรัตนะนะครับรายการที่หก วันนี้ได้กุรัตนะมาหลายองค์อยู่นะพี่นะ รายการที่หกนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ครับ กุรัตนะนะครับทรงเครื่อง รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดอันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นกุรัตนะเหมือนกันนะครับพี่รายการที่แปด รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้านี่ครับเป็นปางอุ้มบาทนะครับกุรัตนะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบรายการที่สิบอันนี้เป็นอะไรนะครับเขาเรียกพระแม่โพธิ์ศกนะครับนี่ครับ รายการที่สิบ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นอ่ารูปหล่อนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อย รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธร รายการที่สิบสองนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สิบสาม เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ เป็นเนื้อสำริดเขียวนะครับ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกเหรียญหล่อหลวงพ่อกัน รายการที่สิบหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ รายการที่สิบเจ็ด ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระกิ่ง รายการที่ยี่สิบ ต่อโค้ดด้วยนะครับหนึ่งศูนย์สอง เขย่ากิ่งวิ่งนะครับพี่แต่ไม่ดัง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็น อ่าอะไรนะครับ พระวิสุทธิ์ วรวงศ์ ดาจารย์โอ้ยอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตนะครับพี่ ไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อโลหะ รายการที่ยี่สิบสาม ได้มาสององค์นะครับ นี่ครับอีกหนึ่งองค์รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระกิ่ง กิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับใต้ฐานมีรอยจาน เขย่ากิ่งวิ่งนะครับแต่ไม่ดัง รายการที่ยี่สิบสี่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้า เป็นเนื้อสำริดเขียวนะครับพี่ นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหก เป็นพระชัยนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระพิฆเนศ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นอ่ารูปหล่อหลวงปู่จันทร์ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสอง ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับ รายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่อันนี้เป็นพระอุปคุต รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้า เหรียญหล่อรูปไข่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับสองสี่เจ็ดแปดรายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหก เหรียญหล่อนะครับไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สามสิบแปด ด้านหลังมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้า เป็นอาคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับรุ่นพิเศษนะครับรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับเป็นชินราชอินโดจีน รายการที่สี่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ด เป็นพระอุปคุตนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสอง อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนนะครับ รายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสาม เนื้อสำริดเขียวนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับเป็นพญาครุฑนะครับพี่ไม่ทราบที่รายการที่สี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหก เป็นพระชัยนะครับ รายการที่สี่สิบหกนะครับผม รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปดนะครับเหรียญอาวัดบ้านแหลมอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่สี่สิบแปด วัดบ้านแหลมรุ่นพิเศษนะครับใต้ฐานมีรอยจาน รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับ รายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับ รายการที่ห้าสิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้ห้าสิบรายการ สามร้อยบาททุกรายการนะครับสามร้อยบาททุกรายการสององค์ห้าร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน ปิดสี่องค์แถมให้หนึ่งองค์เป็นห้าองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ